ฝันว่าแต่ได้ปลาเขาเอาตะปูตะปามาให้ก็เลยจะมาจับใส่ซีอาจารย์นี่ล่ะ
ฝันว่า
ถูกทั้งสามงวดนั่นแหละแต่ไม่
เศรษฐีใหม่นะครับ
เศรษฐีใหม่
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
จะมาเอาร้านค่ะ
โอ้เพิ่นจะมาเอารางวัลที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานะคะ
คน
แม่แม่นะคะก็มาถือผลไม้นะคะเก้าอย่างมานะคะที่ปู่องค์ดำเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปสอบถามนะคุณแม่กันเนาะ
มีที่อันนั้นอยู่นะคุณนะคะ
โอ้คุณแม่มาจากอุบล
มาพร้อมของ
มากันห้าท่านเนี่ยโชคดีกันทุกคนเลยไหมคะคุณแม่
ไม่ค่ะ
โอ้คนไหนเนาะ
อยู่สอง
ฮะ
คุณแม่ท่านไหนหมานท่านนี่ โอ้คุณแม่
โอ้คุณแม่
ไม่น่าล่ะออร่าจับมากเลย
จะมาเอาร้านกลับ
<laughs> โอ้วันนี้จะมาเอาร้าน อื
วันนี้มาหกคนไอ้ห้าคน
ม
ขอให้ได้โชค
มาเท่าเดิมนั่นแหละ
ห้าคนเลยนะคะ
อย่าเพิ่มคนที่หก
อื
มาเท่าเดิมเดิม
ม ค่ะ ตามเลขอาจารย์ใช่ไหมคะคุณแม่
จ้า
โอ้ ตามเลขลอตเตอรี่เพิ่นเจ็ดสิบห้าใบบ่แม่หรือว่าได้เลขหยัง
ได้วิ่ง
โอ
แม่
้
แม่ได้แฟนหา
อ๋อเข้าเลขวิ่ง
แม่ได้แปดห้าฮะ
แม่หันมา
<laughs> ศรัทธาเนาะแม่
มาขอโศกเพิ่น
อันนี้จะเอา
อ๋อ
มาใส่
รอยอยกันไหวเหรอคุณหมอ
เอาไปเลย
ค่ะค่ะใช่
หลาย
ไว้ใส่ไว้ในนี่เนาะ
ค่ะค่ะวางวางตรงนั้นเลย
ค่ะได้ค่ะ
มันจึงเยอะ
ค่ะ
อุ่นหนาฝาข้าง
อ
ล้นเหืลือตัวเฮา
ม
คุณแม่มากันกี่รอบแล้วคะ
รอบที่สามจ้ะ
รอบที่สาม
โอ้รอบที่สาม
โอ้ส่วนมาก หลายคนที่มานี่สามรอบแล้วเนาะ
แสดง อืม แสดงว่าปังปุริเย่อยู่
ถูกทั้งสามงวดนั่นแหละแต่ไม่ได้เยอะได้ห้าบาทสิบบาท
<laughs> อ๋อถูกสามงวดติด
แต่ใจไงคะ
แต่ว่าถูกไม่เยอะ
ใจไงคะมันวะ
มันได้แล้วจะเป็นต้องมา
<laughs> อ๋อค่ะ
ค่ะ
มันได้แล้วก็จำเป็นต้องมา
ไม่มันถูกแต่หวยอั้นไง
อะไรนั่นบักข้าวอีกหน่วยหนึ่ง
อ๋อค่ะใช่
จ่ายไม่เต็มมันก็ไม่ได้เยอะ
นี่ค่ะ ถาดพอไหมคะ เอาถาดใหญ่ไหม
พอค่ะพอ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 
พอเนาะ
เฮ็ดให้มันพอ
คุณแม่
<laughs>
คุณแม่เสื้อลายได้ตั้งแต่งวดไหนคะ
จ้ะ
ครับกราบสวัสดีครับ
เข้างวดแรกกับอาจารย์
ไม่ไม่ไม่
สี่หก
สี่หก
เศรษฐีใหม่นะครับ คุณแม่
สี่สี่หกใช่ไหม
บ่ไม่บ่เศรษฐีไหมจ้ะจ้ะโอเคค่ะโอเค
คุณแม่งวดนี้นะคุณแม่
<laughs>
โอเคค่ะ
เศรษฐีใหม่นะครับ
เศรษฐีใหม่
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
จะมาเอาร้านค่ะ
โอ้เพิ่นจะมาเอารางวัลที่หนึ่ง
เป็นไงครับคุณแม่งวดนี้งวดว่าหัน
มันบ่ได้ทุน
<laughs>
ครับ
ได้อยู่มันถึงบ่ได้ทุน
ได้อยู่มันบ่ได้ทุนใจบ่เต็ม
อ๋อ
จ่ายบ่เต็มเนาะครับจ่ายเครื่อง
จ้ะ
ครึ่งเนาะ
เดียวเนาะคุณแม่เนาะเวลากินเนาะกินเต็มเนาะ
อ่า
แม่นใจแม่เครื่องนึงอยู่เขาก็บ่ให้
ครับ ครับ
ค่ะ
ไปเลยเนาะ
อืม
ครับคุณแม่ผมมาจากไหนคุณแม่
มาตาบาลินจ้า อุบลจ้ะ
อ๋อ มาจากอุบลนะคะ
โอ้วารินชำราบอุบลเนาะนี่เนาะ
อำเภอวารินจ้ะ
วารินชำนาบเนาะ
แม่มาจากอุบลนะครับเพิ่นเอาน้ำผลไม้มาถวายปู่นะครับเนาะ
สองถาดใหญ่ๆนะคะ
ผลไม้เก้าอย่าง
ผลไม้เก้าอย่างสองถาดใหญ่เลย
อย่างนะครับของ
คุณแม่วันนี้จุดธูปไหม ได้เลขได้เลขธูปมาหรือยังคะ
จุดค่ะ ยังค่ะเพิ่งจะมาถึง
อ๋อยัง
อ๋อมาถึงก็ตรงเข้ามาตรงนี้ก่อนเลย
อ๋อ
มาหาปู่องค์ดำก่อนเลยเนาะ
อ่ะ ไปจุดธูปก่อนค่ะคุณแม่
บารมีปู่นะครับเนาะ
อ้าว
โอ้ยส่งให้มาหลายๆได้ยาเฮ็ดฝ่ายซื้อมาให้แต่มันจื้อบ่ได้
อ๋อ
มาแต่อุบลจ้า
ย่ามณีจันทร์เนาะ อันนี้จันทร์ซื้อบ่มี
ค่ะ
เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปนะคะ ลุ้นเลขธูปนะคะ กับคุณแม่เนาะ คุณแม่ก็จะจุดเลขธูปแล้วนะคะ
เจ้า
คุณแม่นะคะ ที่มาจากอุบลเนาะ มากันสามสี่ท่านนะคะ ห้าคนเนาะทั้งหมด ก็ได้โชคได้ลาภนะคะ
เนี่ยมันบ่ได้หลาย
เลขใจบ่เต
บ่บ่ได้ปันนั่นดอกบ่ถึงดอก
แสดงว่าห้าหลัก
เอาเยอะ
บ่บ่
ถวาย
ฮะ
ขาดต้นไว้
ถวายแล้ว
คนอุบลพี่น้องอุบลแม่นบ่แม่นเราสิ
อุบลบ่เหนือเด้อจ้ะ
แสดงว่าอยู่บ้านอยู่บ้านเกียรตังโม
คนอยู่บ้านอำเภอใดดอนมดแดงเฮ้ยดอนมดแดงบ่เหนือนะ
คือบ่เหนือเขาเจ้าคือเว้าเหนือ
คนมาอยู่อุดรดนมั้ง
นั่นน่ะเด็กคน
กล้วยมันต้องกล้วย
อ่า
เลี้ยงกล้วย
บ่บ่ได้ไปบ่สุหมองดอกมาแต่นี่ล่ะ
เด้อลูกหลานสาวนางลำมาถวายด้วยหนึ่งสองคน
นั่งรับนี่บ่ต้องจ้างมันบ่
แต่ละนั่งรับอยู่ใส่
นี่นางลำมาเสามานำอยู่เสา
รับกวนเลยคุณแม่รับกวนเลยเด้อนี่
เอาก้อน
นี่รับได้เลยฟ้อนได้เลย
เบิ่งแม่
ก่อนบ่แม่เพิ่นจะ
เพลงไหนพ่อครับ
นี่
ล่
มาเสา
นั่นนั่นคุณแม่ฟ้อนแล้ว
อ่าซ้อมซ้อม
ลำพวง
ซ้อมไปซ้อมไป
เตรียมให้
เอฟ ซี ดูด้วยนะคะ
สามงวดสอดอยู่แต่ว่ามันอะไรบ่หลาย
ไม่จะได้ก็แม่จ๊ะ
ได้สามงวดสอดอยู่จ้ะแต่มันได้บ่หลายงวดบ่หันก็ได้บ่เกือบบ่ได้ทุน
แม่ไม่ได้ขอคนร้ายสนอ
ขอหลายอยู่
จ้ะ
เพิ่นให้บ่หลาย
บ่เป็นคนอยากให้มา
งวดนี่นะเพิ่นจะขอเพิ่นจักสามแสนพอได้ปลดหนี้นี่นะเดี๋ยวว่ามาขอเพิ่นอีกอยู่นี่
ขอแม่แสนเด้อแม่เด้อขอสามแสนบ่
ค่ะ ขอสามแสนบ่บ่บ่โลภมากดอกขอสามแสนพอถึงว่าถึงวดเดี๋ยว
ขอสามแสนทุกงวด
แต่ว่าขาดจะงวดมันบ่
แต่บ่ขาดงวดก้อนนี่เหลืออยู่งวดนี้บ่เหลือ
ตัวใดเนาะวันนี้แม่จ๋า
งวดนี่บ่
จ้า
มักแปดสี่แล้วฝันว่าแต่ได้ปลาเขาเอาตะปูตะปลามาให้แล้วจะมาจับใส่ซีอาจารย์นี่ล่ะ
ฝันว่าจะ
คืออยู่ได้เนาะ
ปลาฝันว่าได้จับปลาป่ะจ้า
แม่ฝันว่าเขาเอาปลามาให้เต็มหนึ่ง
อืม
แต่ว่าจักมันสิเข่าตัวใดล่ะเลยจะไปจับใส่ปลาชุกปลาน่ะนะ
ปลาชุกปลา
จ้า
ปลาเก็ดก็มีบ่เก็ดก็มีบ่
เดี๋ยวจะแปลไปหาเจ็ดได้
ปลามีเจ็ดก็เป็นแปดละคุณแม่ปลาเนาะ
ที่แม่บ่ได้มาเก็ดก็คือปลาอย่างเดียว
ปลามันจะเป็นมักแปดนี่
ปลากับแปดเนาะ
มาใส่หัว
ที่เอาร้านมาใส่แปดจีเนื้อ
ปลามีเจ็ดก็แปดเจ็ด
มันมาแล้ว
แปดสี่บ่แม่แม่คิดว่า
จ้า
มื้อนี้แม่จุดธูปบ่จ้า
จ้าแนมบ่ทันเห็นอยู่บ่เห็นเห็น
ขอย่ามณีจันทร์ด้วยใช่ไหมคะวันนี้
ค่ะ ขอปูขอยาหน่อยนะค่ะ
องค์ดำแล้วก็ย่า
หัวคือหัวเด็กแปด
แม่เตะเขาปูไก่จันทร์
เตะเขาปูจะฟ้องอีก
หัวเด็กแปด
เขาปูเลยแม่ยับเข้าไปอีกตัวได้ล่ะ
นี่ก็จะเป็นเลขทูบนะที่คุณแม่เพิ่นจุดนะคะ
เห็นตัวใดละบัดนี้
เจอมาเลยที่เลี้ยงเจ้าของ
โอ้ยเพิ่นมีให้อยู่นั่น
บ่
เปิดอยู่นั่น
เปิดอยู่หั่นเพิ่นก็อยากเอาของเพิ่นเนาะเอามาก็ได้เพิ่นบ่ได้ว่าแม่
ต้องใหม่ปูกันเลยนะคุณแม่เด้อมาทำเปิดให้
อ่ะตัวแรกมาแล้วนะคะศูนย์นะคะทุกท่าน
สวัสดีนะคะ
อืมคุณแม่ฝันกันฝันนะคะ
จ้า
ฝันซ้อนกันหลายคืนแล้วนะคะฝันว่ามีคนเอาปลามาให้นะคะคุณแม่ก็เลยตีเป็นแปดนะคะแล้วก็จะเอาสี่ใส่นะคะทุกคนก็จะเป็นแปดสี่นะคะ
ก็เลยอาจารย์เนี้ยเราให้
อ๋อ งวดนี้ได้เศร้าใบ
คนเด้อ
แม่จะขอเจ๊ตังที่ได้เป็นพยานตัว
เออเมืองสิเลขโอ้ตัวเลขมัน
เด้อเด้อเด้อพี่น้องเด้ออาจจะเป็นพยานเหมือนทั่วประเทศเด้เนี่ย
อืม
ใช่
ศูนย์
นี่
ออกมาแล้วพี่น้อง
อืม
เลขที่ออก รางวัลที่หนึ่งแปดแปดห้าเจ็ดสี่ศูนย์เฮ้ยแม่ถึกเลข
เฮ้ย
แม่ไหลเท่เลย
คุณแม่ซื้อนะ
เท่เหรอแม่ล่ะ
สี่สอง
ทีนี้ซื้อเลขเพิ่นนั่นลาไปไว้แต่ซื้อไว้แต่เพิ่นบอกมือแรกพุ่น
สี่ห้าศูนย์
ซื้อก้อนหมู่
แม่ซื้อแต่แรกๆบ่จ้ะ
แม่นแล้วบอกก็ไปซื้อโลดมื้อมากก็ไปกิน
จับทุกตัวนะคะ เลขของอาจารย์นอตตี้นะคะ
มันยังหน่อยได้นี่ยังบ้านเลยพ่อ
อืม
ไปซื้ออีกอยู่
มันบ่ทันได้ฮอดสองร้อยใบ
แม่นมาเลยหอดสองร้อยไปห้องแต่
มันได้จักใบแล้วเดี๋ยวนี้
เศร้า
โอ้ยเอาเฝ้าจุดเฝ้าจุด
อีกร้อยแปดสิบ
แล้วย่างไปข้างนอกเข้ากัน
หันหามาแล้วหันน่ะ
หาคักๆนั่น
สี่ห้าศูนย์ตัวเลขเพิ่นนั่นล่ะเนี่ย
ค่ะ
นี่มันแม่แม่นเด้อ
ใช่แล้วพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อศูนย์
ตัวที่สองน่าจะเป็นห้านะคะ ตัวแรกศูนย์นะคะ
มาได้
อืมคุณแม่ดำนะคะ
ร้อยใบ
<laughs>
บ่ถือ
วันนี้เราดังแท้ได้ดำ
ไป หวดก้อนนี่บ่หวดก้อนนี่บ่
คุณ ดีใจแล้วคุณเห็นบ่ ดีใจแล้วทั้งคุณที่ได้ฟัง
ทั้งวันนะหน้า
คุณแม่ดำนะคะ
ถึกแดง
เขาก็มาไทยแม่มันรับ
หัวหินไป
หนึ่งหนึ่ง
สั่นเอฟซีว่าแม่
มาเด้อจ้าเด้อ
ขอด้วยพี่น้องคะท่านผู้ชมก็
ศูนย์ห้าหนึ่ง
หนึ่งบ่
แม่น
คุณกนกบอกว่าปังปังตัวใด
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
มาแล้ว
แม่ใส่แว่นตาแล้วพี่น้อง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
เห็นแล้วบ้าน
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ศูนย์ห้าหนึ่งเห็นแล้ว
อืม
ตัวใหญ่
คุณแม่ดำนะมาจากอุบลนะศูนย์ห้าหนึ่งค่ะ
ห้าหนึ่ง
อ่า
เป็นหนึ่งอืมเป็นหนึ่ง
จะได้บานนี้ถึงใจบ่เนาะบานนี้
ใจอยู่ค่ะ
ถึงใจ
ใจไหม
ได้ดำกันเขาคือเลขหุ่นหนึ่งกับสี่ตัวเดียวกัน
นั่น
ถ้าจะได้บอก
เป๊ะกับโกจะว่าอะไรหุ่นหนึ่งกับสี่
อ๋อหนึ่งกับสี่ตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกันเห็นไหมเตะเข้าโกเลย
อ่าโอเคค่ะทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ